อืม สต ส้มตำ และสต สตอครับ อือหือ เป็นอาหารมื้อเย็นนะครับที่ แม่นกจัดให้ นะครับ สต คืออะไรครับแม่นก สตอ แล้วก็ สต ก็คือส้มตำ แค่นี้นะครับ ข้าว <laughs> ไม่มี นะครับ แถมอีกหน่อยกลัวว่าจะติดคอก็มี เขาเรียกอะไรแกงจืดเหรอ ต้มจืดต้มจืดแค่นี้นะครับแค่นี้ นะครับ
มาเถอะ
เนี่ยฮะช่วง สองสาม เดือนนี้ประมาณนี้ฮะวนๆอยู่ประมาณนี้ นะครับ
ถึงไหม
น้ำหนักน้ำหนักหายไป เก้ากิโลเกือบสิบกิโลนะครับ เมื่อเช้าชั่งเนี่ยอยู่ที่หกสิบกิโลครับ โอ้ ตัวเบาดีครับ สตแอนสตนะฮะสตอและส้มตำ เข้ากันเข้ากัน อือหือ <laughs> ยังไงครับได้ลองบ้างยัง อืม ใครนั่นใส่เสื้อแดงเหมือนกันเลย ใช่แล้วนะครับ <laughs> อืม ส้มตำยั่วๆนะครับ <laughs> มื้อมื้อเย็นมื้อค่ำก็ประมาณนี้ก็พอนะครับ ถ้าจะ แถมด้วยผักก็เนี่ย นะครับ ตัวผักยาว แค่นี้จริงๆ พอแล้วสำหรับมื้อเย็นนะครับ มื้อเช้ามื้อกลางวันก็ปกติ ก็ดีนะ ใช้ได้ สตแอนสตแต่ก็ต้องมีสตคือสติสติด้วยนะฮะ เอาแต่พอดีพอดีไม่เผ็ดจนเกินไปเผ็ดมากก็ ไม่ค่อยดี อืม เอาละครับ ตอนนี้ก็ ได้เห็นบรรยากาศเบื้องหลังเบื้องหลัง นะฮะเบื้องหลัง อาหารมื้อเย็นมื้อค่ำนะครับ สวัสดีครับทุกคน ว่างๆลองจัดดูนะครับสตสตส้มตำแอนสตอ